นี่ โอ้ย นี่ได้แล้วตัว โอ้ตัวปู ไปไหน นี่ ตัวนี้ โอ้ตัวปูจังจัง ไปไหม โอ้ โห
ไปออกอยู่ ซ้ายเนี่ย
โอ้ยคนเดียวคนเดียวเจ้านี่อือหือ อันนี้เขาล่างทำความสะอาดปูกันเนาะ เฮ้ย นอกผลงานสามคนเจ้า ของนานจิ้วกับบ่น้อยเนาะเป๊ใหญ่เลยนะเจ้า เดี๋ยวของเขาสอง สวัสดียามแลงเจ้า อยู่ไปห้าบ้านนาเจ้าวันนี้มากับบ่าวไทยบ้านเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เขา มีกระปัง <laughs> นี่เขาจะมาหาปูนานะเจ้าเนาะนี่ได้เวลาทำน้ำปูแล้วเจ้านี่วันนี้เราก็จะมาหาปูนานะเจ้าเนาะตามปูนาเนี่ยน้ำมันเริ่มข้นแล้วเจ้าตัวนี้จะมีปูนะเจ้า ไหนก็ล่ะ เนาะมีก็ ที่เราเห็นก็เจ้าว้ายมีมี จริงจริง นี่จริง ตัวหนึ่ง นี่ก็ ตามน้ำข้นน้อยๆเนี่ยเจ้า นี่ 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 เดี๋ยวไปไปไหน ไปดก สามตัว สามตัวเลย ตัวได้ทันกำลังออกจากหูเจ้า นี่ก็ อุ้ยตัวนั้นกำลังโอ้โหเข้าไปละ นี่จ่อแจ๊จ่อแจ๊ นั่น กำลังฟ้าเข้ามันก่อน นี่เลย นี่ ตัวนี้ นี่ โอ้ยตัวใหญ่ กี่ตัว กี่ตัว ดูค่อยๆดู กี่ตัว เดี๋ยวปูปูจะตึง ปูจะตึง ตัวแม่ด้วย นี่อีกตัวนึง นี่ตัวปูโอ้ ย นี่นี่ นี่ เฮ้ย ไป เราจะบ่เหยียบเข้านะเจ้า อืม โอ้ย ยิ้ม โอ้ย ฮะฮัน ต้องดูจะทันก่อนนะเจ้า ถ้าเข้าไปในป่าเข้าเราก็จะเอาเนอะ โอ้ย กิม ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ โอ้ย วันนี้นานจิ้วก็มาแล้วเจ้า
มันเป็นหูลึกเนาะ
น้ำไหลเนาะนี่เนาะ
หูเหรอหูมันแข็งไง
ต้องน้ำแห้งสักหน่อยจะเหมาะ
แม่นอืม
แต่อยู่บนคะน้านี่เจ้า ตัวนึง นี่ นี่ได้แล้วตัว โอ้ตัวปู เฮ้ยเนี่ยบ่เนาะ ไปไหน นี่ ตัวนี้ โอ้ตัวปูเจ้า อุ้ยจะไปไหนคะ อุ้ยลำนี้เป็นตัวแม่นะเจ้า มองนี่เจ้า อุ้ย น้องพอมอง มอง มอง ไกลๆก่อน นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะหาทางลงกันเจ้า หาทางลงกันเด้อ ค่อยๆ นี่เต็ม มอง ดำๆนี่ใส่ก็นี่ทวน ก็ ก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย อุ้ย โก้งโก้งโก้ง โก้ง สวัสดีตัวใหญ่มาก ฮาร์ด นี่ตัวนึง เดี๋ยวก่อน ปลาก็ไหล นี่ ขอปูกันนะเจ้า ชุดแรกของเฮาเจ้าอุ้ยเกือบเต็ม นี่ เพื่อนนะเจ้าปูกับขี้ต้ม ไปเดี๋ยวเพชรจะเอาใส่กระสอบก่อนนะเจ้า ต้องเลือกต้องเลือก อุ้ยปลา เดี๋ยวปูก้อน ดู นี่อืม นี่ ค่อยๆ ค่อยๆ ว่ายปลา เดี๋ยวก่อนปลายังไม่เอา ยังไม่ตีไส้ <coughs> อย่าพึ่งนะคะ กำลังออก จากรูเจาะ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย วัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นั่น อุ้ย เอายัง ปูถึงปลา นี่สองตัว เขาจะมาเอาดีกว่าปลาตัวนี้ ฮะ ว่าจะบอกเอาแล้วนะเจ้า กล้องสั่นก็เจ้าพี่น้องเลย นะนะ จ้า โอ้ได้ตึงปูตึงปลานะเจ้า เอาอย่างนี้ปลากะ ปลาโคตรมุก มันหลายจริงๆนะเมื่อกี้ไปจับใส่มันเนี่ยหน้านั่นตัวหนึ่งเห็นไหม ปลาปลาปลา ตัวหนึ่ง เฮ้ปูปู ดูพี่น้องเอ้ย ได้ไหม แต่เมื่อกี้เพิ่งเจอมันเยอะมากเลยนะ โอ้ยจะพอนิ่มๆเลย ปลาเจ้า นี่ นี่นี่นี่ตัว ข้างหน้านั่นเห็นข้างหน้านั่นตัวนึง นั่นนั่นนั่น นี่พี่น้อง อ่ะตรงนี้เป็นนาของแพงเองนะเจ้าเนี่ยโซนี่ เป็นนาของแพงเด้อไม่ได้เข้านาคนอื่นนะเจ้า นี่นี่ตัวหนึ่ง ได้ก็ละได้ก็ละ ได้ก็ละ บ่ได้มือมาแม่น ปู ปะได้ปลาหมอมาไหม
ได้หน่อยเดียว ตัวน้อยเถอะ
ไปละ ไปละ มีตัวนึง นั่นมองหันใจก่อน โอ้ย สามตัว ตัวหนึ่ง นี่ก่อน ยังมียังมียังมี ไว้เป็นปุ๊บเป็นปลาดุกเป็นปลาดุก สอง นี่ก่อน หมดละสองตัว ปลา เมาปลาละ ปลาจากอะไรอะ หืมมองน้อยๆนี่ ไปไปจับ คนเดียวมงเดียว มาแยกปูกันนะเจ้าแล้วจะเอาปลาไปขัง
โอ้โทษ
<laughs> สะอาดสะอาดมาก <laughs> อ่ะในหลายอะละนะเจ้านี่ หามาก็มาใส่กระสอบไปเจ๊แล้ว เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะไปหาอีกนะเจ้า โอ้โห สองกระสอบแล้วเจ้าตัวนี้สามคนเขา ฮะ หาแฮมเนาะ ปะส่วนส่วนป่าก็ขังไว้นะเจ้า ปะ แต่แพงอาจจะไม่ได้ทายตอนนะเจ้าเนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยสะดวกในการทายนะเจ้าเดี๋ยวเรามาสรุปผลงาน รวมๆที่บ้าน ทีเดียวเลยนะเจ้าเนาะแล้วเจ้าเนาะมาดูผลงานเจ้านี่เป็นปลาก่อนนะเจ้า นี่ นี่ ปลาค่อน
ปลาคอน
โอ้โหพี่น้อย ยังหมดเลยเจ้ายังมีอีกนี่
อืม
อุ้ยบ่น้อยเลยนะเนาะ เนาะ
ดุกน้อยปลาข้อน้อยปลาเค็งน้อย
โอ้ โหได้หลาย
ตายแล้ว
หลายอยู่นะนี่ บ่น้อยดิ
อืม
นี่สอง มา เอาคนละเปเลย คนละเปเลยไหม
มันเกิดคุณทางเดี๋ยวก่อน
อืม
เนี่ยนะ
เทเลย นี่ผลงานของจิ๋วเจ้า โอ้โห โอ้ โห
มันก็ใส่ออกอยู่ ซ้ายเนี่ย
โอ้ยคนเดียวคนเดียวเจ้านี่อือหือ อันนี้ฮอนล่างทำความสะอาดปูกันเนาะ
อืม เตรียมกระมัง
<laughs> เต็ม
ตามนี้เลย ใส่ตอนที่
อ่ะ เอาส่วนไหนบ้าง มุมไหน
ใส่ยัง อ่ะเดี๋ยวมาเทสข้าวเดี๋ยวจะเอาใส่สายอ่ะ
นี่ มามาดูผลงาน ของแพงกับบ่าวไทยบ้านเจ้า โอ้ย โอ้ย อืม คัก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  ส่องไฟด้วย <laughs> มืดมองเห็น อืม อ่า น้อยเลยนะเนาะ มันนักน้ำพอนั่นก้าเองว่ะ <laughs> โอ้โหย อะละ เนาะผลงานสามคนเจ้า มา โอ้ อือหือ ของนานจิ้วกับบ่น้อยเนาะเป๊ใหญ่เลยนะเจ้า เด็กของเขาสองคน
โอ้ปลาดุกตัวนี้ปลาช่อนตัวนี้ตายแน่
ปลาช่อนปลาช่อนตายแล้วเห็นไหม มัน ล้างก่อน โอ้โห
อะไรอยู่เนาะ
หลายหลายเลยแหละ จ้ะ โอ้โห มันหมดมันหมด ตอนนี้เขากำลังจะคัดปูนะเจ้าเนาะคัดปูหน้านะจ๊ะทำความสะอาดปูคัดปูนะเจ้าเนี่ยคัดแล้วก็จะมาปล่อยนะเจ้าเนาะในบ่อนี่เจ้านี่อันนี้ก็เป็นบ่อบ่อที่ไว้สำหรับพักปูนะเจ้านี่มีสองบ่อนะเจ้านะอันนี้เป็นบ่อปูแล้วนี่เป็นบ่อปลาเจ้าปลาค่อนที่หามาแต่กี้กับมาปล่อยไว้นี่เจ้าเนาะเอาไว้แปลงปลายาตัวนะเจ้านี่ อ่าทำความสะอาดปูเรียบร้อยเดี๋ยวเขาไปปล่อยปอนะเจ้า มาเลยแหละนี่ ฮ่าฮะเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพนก็ขอฝากคลิปไว้เพียงตัวอีเจ้าเนาะขอบคุณในการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้านี่ปูยังบ่ถือว่าค่อนนักนะเนี่ยนะถือว่าหมาเนี่ยนะเจ้าเนาะนี่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้าเนี่ยโอ้ย